น่าจะครับ
น่าจะไอเข้ามาแล้วนะ
หนัก
ใช่ใช่หนักแข็งอยู่
อันนี้น่าจะเป็นยาบ้าทั้งหมด ในขั้นต้นเดี๋ยวอืมกี่แพ็คครับ
เอาเบิกก่อนกัน
มาตาม
เบิกก่อนกันเจ้าคนนี้จะมี
มีหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่ที่ตรงนั้น
เก็บเลย ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลยรายละเอียดตรงนี้ก่อนที่หยังที่หยังเข้าตรงยันซอยเพิ่นเลยเด้
แม่น
แล้วพวกยึดจริตใจเด้แล้วกันบ่ขาดเด้
แม่นเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องอันนี้แหละสถานที่เขาจริงดินเขาจริงแต่ว่าแม่นหมดแล้ว
ไปกรุงเทพแล้วผม
ได้ไปจนได้
ทำเดี๋ยวเดี๋ยวนับแกะได้ไหมแกะเลยทีนี้จะแกะ.